ไหน ไหน จะจะเอ๋ นี่นี่นี่
จ้าเอ๋เพิ่งไปหยอกเพิ่น จ้าเอ๋
เอาแบ่งน้องเอาแบ่งน้องเอาแบ่งน้องใบหนึ่ง แบ่งน้องใบหนึ่ง อันนี้อันนี้ไหมอันนี้เอาแบ่งน้องเอาแบ่งน้องเอาแบ่งพี่เอาอีกแล้วน้องจองกับพี่ เอาพี่นโมแล้วลูกเร็ว พี่นโม พี่พี่ลูกพี่เอาแบ่งพี่เร็วเอากับน้องเร็ว
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะก่อน
เร็ว เอากับน้องหน่อย เออเอากับน้องหน่อยเร็วบอกเร็วเอากับหนูหน่อยค่ะ
ขอบคุณน้อง
เออเอากับหนูหน่อยค่ะขอบคุณค่ะเร็วเอาให้น้องเร็วเอาให้พี่เออแม่ก็สับสนอยู่พี่พี่น้องน้องเนี่ย เอา เอาลูกอะนโม เอาลูกอะ
ขอบคุณค่ะก่อนขอบคุณค่ะสวยๆขอบคุณค่ะ
เก่งมากลูกอ่ะ โอเคค่ะให้น้องให้พี่แล้วนะ อื ไหนพี่หญิงพี่หญิง จริงเหรอหก นี่ไง มันไม่โฟกัสแต่ทุกคน ไงของข้าสวย จริงเปล่า เอาใส่กระเป๋าเร็ว
เก็บไว้ค่ะหนูใส่กระเป๋าเลยค่ะ
ใส่กระเป๋าไว้ใส่กระเป๋าไว้ หืม ใส่ได้ไหมเดี๋ยวแม่ทำให้มา อ่าถ้าไม่ใส่ก็ไม่ใส่มาแล้วมาแม่แม่แม่ถือให้มา
ลืมน้องเอาให้ขอบคุณน้องยัง
อืม อืม
เอาใส่กระเป๋าค่ะลูกหนูเปิดให้
เอาใส่ไว้เร็ว
ใส่ได้ยัง
อ่ะดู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  อันนี้ลูกอ่ะ อันนี้นะ
ใส่หน่อยใส่กระเป๋าไว้มันจะหาย
อืม อ่ะไปดูเร็วไปดูเร็ว หืม นะคะ พี่อุ๋งอิงเอาตังค์ให้น้องอลิส อืมอิง
อลิส
นู่นป้าบีอยู่นู่นนู่น
อลิสอลิส
เอาก็ใจหัว ก็ใจหัวเลยเลยยังสั่น ฮะ
อลิสจำพี่ไม่ได้เหรองอนแล้วนะเนี่ย
เอาเด่นกับมู
อลิส หาได้หมู่แล้วบ่สนใจเฮา นี่แล้ว
ใส่หัวเลย
อืม
เห็น
ไม่สั่น
อยากเล่น
อลิส
อลิสอย่าทำนะโม
พี่หญิงงอนแล้วอ่ะหนูไม่เล่นกับพี่หญิงอ่ะ
ทำไงเลยทีนี้เลือกไม่ได้เลย
ฮะ
เพื่อนก็อยากเล่นด้วย พี่ก็จะงอนแล้วทีนี้
อืม
ง้อพี่ก่อนเร็ว ตายแล้วทีนี้ทำยังไง
ไม่
เอาไหมเอาไหม
ไม่ งอน
โอ้
ไม่งอนไม่งอน ไม่งอนอลิสแล้ว
ไม่กันนะ
พร้อมยัง
คุณละอ่อนเลยนะ
คันแม่นอัน วันฮาโลวีนใส่ชุดผีเด้อ
ใส่สุดบักเอือนในเพิ่นใส่สุดบักเอือน
ไปแล้ว
ไหนอะอลิส อ๋อ ง้อพี่สำเร็จแล้ว
อะไรนี่พ่อ กบเหรอ
บักท่าน
บักท่านอะไรทำไมมันแห้งอย่างนี้
บักย่อมกับบักท่าน
พี่ แล้วพอไว้ไม่
เอาไปไว้ในเต็นท์นะ
พี่เอาของให้พ่อ
ก้อยก้อยเล่นยังไม่มีคนเฝ้าเลยเดี๋ยวหาย
ไอ้ใช่ใช่ใช่ชี่
แม่ไปซื้อกับข้าวอยู่เขาจะซื้อเสื้อกันนะ
ขอบคุณค่ะ
ดีดิ
ต้องเรียน
สิลีเฮ็ดหยัง
เอสเอสเอสซลี่
ถ่ายรูปที่
หนาวแล้ว
ยินเจ๊จอย
เออ เล่นอะไรกันลูก ลิส ไม่เอาลูกไม่เอามันเปื้อนลูกมันสกปรกไม่เอาไม่เอามันสกปรกไปเอาอันใหม่ ดูมันสกปรกมันสกปรกมันไม่ได้ลูกแอะแอะ
ขอบคุณค่ะขอลูก
มันสกปรกไปขอใหม่เร็ว ดูแม่คะไปซื้อซื้อน้ำขอใหม่เนาะ ไปเอาหลอดอยู่อยู่มิกเราอ่ะ อยู่มิกน่ะไปเอาอยู่มิกไปเอาอยู่ที่ทำงานปะ
อะไร
อืม
มา มามามาเอา
บอเพิ่นสิเอาหลอดอันเนี้ยอลิสมันสกปรก
ไปพี่พาไปดูอันนี้ไป
ไปเร็ว
ไปขอ
มันสกปรกลูก
ขอพี่ใหม่อยากได้หลอดไปขอพี่ใหม่
ขอแม่พูดกับพี่น่ะ พี่ พี่ พูดหน่อย พี่ ขอ ขอ หลอด หลอด
ขอหลอดได้ไหมคะ
ขอได้ไหมคะ คุยดีจ้าสวยด้วย ขอบคุณค่ะด้วย อืม
แล้วพี่ใจดีด้วยนะให้เยอะด้วย
เอาแบ่งพี่เล่นด้วยนะ แบ่งพี่นโมด้วย น้อง <laughs> ค่ะ เรานี่จะเป็นพี่อย่างเดียวเลย
เป็นน้อง
พี่
เออ
นโมอยู่ข้างหลัง
อ่ะ
แบ่งกันนะ
แบ่งกันแบ่งกัน
ขอบคุณค่ะ
อืม
น้องผู้ใด
ปียัง
<laughs>
เป็นน้องผู้ใดเป็น
น้ำโมเป็นเอื้อยอลิเป็นน้องนะอืม
อ๋อทำไม อลิทำไมเรียก น้ำโมว่าน้องล่ะ
อยากเป็นพี่
อยากเป็นพี่
อยากเป็นพี่เขาอยากเป็นพี่บ้าง
อยากเป็นพี่
เอาได้ค่ะ
อ๋อ อืม
นั่ง
เล่น <laughs> พี่เบนซ์ทำงานอยู่ลูกพี่เบนซ์เล่นไม่ได้
เอาแบ่งพี่เบนเล่นด้วย
หนูเล่นเลย <laughs> พี่เบนซ์บอกเล่นเลย
เอาหลอดให้พี่เบนบอกให้พี่เบนเล่นนะ
เอาในในของอิงอยู่ไหนอ่ะ
ไหนของอิงอยู่ไหนอ่ะ
ฮะ
ไหน อันไหนเอาให้พี่อิง ให้พี่อิงเล่นด้วยไหมให้พี่อิงเลยเออด้วย
ไหน
อ่ะ
นี่เหรอ อ่ะดึง ดึง ดึงแรงๆ
เอาสู้กันสู้กันเอา
อืม
เฉียวจีเอ็ดเลยมันควรจีเอ็ดเลยขึ้น เสียงใครอ่ะอลิส
อืม
ให้เสียงป๊าป๊าไหม
ไปลุกขึ้นแล้วลูก
โอ้ยใส่กระโปรงมาหลากดินอีหลีเลย
ลุกขึ้นเร็ว ลุกขึ้นก่อน เปื้อนหมดแล้วลูก
ตกยังสี่ละสุดนี่ละเล่นเต้นยางตัวน้อยๆกระโปรงนี่ละ
อืม เนาะกระโปรงนี่เปื้อนแบบนี้แหละ
นางเปิดให้เราไปดอกกับเปิดให้เรา
<laughs>
กระโปรงมันยาวไปหรือว่า
จ๋า กระโปรงมันยาว
หรือว่าอลิสน้อย
เอาไม่ไม่กลัวแล้วน้ำโมไม่กลัวแล้ว
อลิสน้อย มองไม่กลัวอลิสแล้วเหรอลูก
น้ำโมไม่กลัวแล้ว
อลิสเป็นเด็กที่รุนแรง
<laughs> มีแต่คนวิ่งหนีอ่ะลูก
หมู่บ้านนี่ไอ้ายกับแลนหนี
อ๋อ
หนูหนูต้องพิจารณาตัวเองแล้วนะลูก
<laughs> อืม
เห็นบ่ล่ะว่าแล้วล่ะคือคุณแมวมาได้
อืม
ฮ่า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 
<laughs> นมตาช้างเดี๋ยวนะ <laughs> นมตาช้างเหรอ
สัมภาษณ์เหรอ อย่ามานะอาทิตย์นะพี่ไปสัมภาษณ์ก่อน
เดี๋ยวพี่อุ๋งอิงไปทำงานแป๊บนึงนะคะ เพื่อนเพื่อนแล้วลูก เดี๋ยวน้องออกมาใหม่นะคะ
อืมแล้วลูก เดี๋ยวพี่หญิงมา ไปค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้ซ้ำนี้ก่อนด้วยค่ะสวัสดี